ในรัฐสีเทา ท้องถนนไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ แต่เป็นพื้นที่สัมปทานครับ รัฐอนุญาตให้เราใช้ถนนได้ตราบเท่าที่เรายอมสยบต่อพิธีกรรมและกฎเกณฑ์ที่รัฐตั้งขึ้น เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนและพวกพ้อง การที่รัฐงี่เง่าเรื่องเสรีภาพ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเสรีภาพที่แท้จริงของประชาชน คือศัตรูตัวฉกาจของธุรกิจสีเทา การตรวจสภาพรถประจำปี เป็นการซื้อใบตรวจ และรถดัดแปลงผิดกฎหมายทำให้เราต้องเสี่ยงตายบนถนนที่เต็มไปด้วยรถอันตราย การตั้งด่านกวดขันวินัย เป็นการทำยอดค่าปรับและช่องทางส่วยรายวันทำให้เสรีภาพการเดินทางถูกจำกัดด้วยอำนาจต่อรอง การรณรงค์ลดความเร็ว เป็นเพราะถนนไม่ได้มาตรฐานทำให้รัฐสามารถมีข้ออ้างโทษคนขับ เพื่อไม่ให้คนย้อนกลับไปโทษถนน การตั้งศูนย์สรุปยอดเจ็บตาย เจ็ด วัน เป็นการฟอกขาวความรับผิดชอบเชิงระบบทำให้ความตายกลายเป็นแค่สถิติที่รัฐใช้เรียกงบประมาณออกมาใช้